โฉมหน้ามาเฟียท้องถิ่น นายกท่าศิลาโดนจับข้อหารีดไถลูกจ้าง สังคมไทยกำลังสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อมีการเปิดโปงพฤติกรรมของผู้นำท้องถิ่นที่ควรเป็นแบบอย่าง แต่กลับถูกเปิดหน้ากากว่าใช้ตำแหน่งหน้าที่หาผลประโยชน์ส่วนตนค่ะ คดีใหญ่ที่กำลังเป็นที่พูดถึง ก็คือการจับกุมนายมานะมณีโชตินายกเทศมนตรีตำบลท่าศิลา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ที่ถูกกล่าวหาว่ารีดไถเงินจากพนักงานจ้างเหมา เพื่อแลกกับการต่อสัญญาจ้าง เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนถึงกับใช้คำว่ามาเฟียท้องถิ่น เพราะการกระทำไม่ต่างอะไรกับการกรรโชกทรัพย์ โดยใช้ตำแหน่งเป็นเครื่องมือบีบคั้นผู้มีรายได้น้อยค่ะ พฤติกรรมที่ถูกกล่าวหานั้นโหดร้ายเกินกว่าจะเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ผู้นำท้องถิ่นทำกับลูกบ้านของตัวเอง แต่รายงานจากผู้เสียหายจำนวนมากชี้ตรงกันว่า ทุกครั้งที่จะมีการต่อสัญญาจ้างงาน นายกเทศมนตรีจะกำหนดเงื่อนไขลับๆ ให้พนักงานจ้างเหมาต้องจ่ายเงินสดคนละ 25,000 บาท หากใครไม่จ่ายก็จะถูกตัดชื่อออก ไม่ได้รับสิทธิในการทำงานต่อไป ซึ่งถือเป็นการทำลายอนาคตของคนทำงานสุจริตอย่างเลือดเย็นค่ะ ลองคิดดูว่าลูกจ้างเหมาที่ได้เงินเดือนเพียงไม่กี่พัน หรือหลักหมื่นต้นๆ ต้องยอมควักเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ เพื่อซื้อความมั่นคงชั่วคราว นั่นสะท้อนถึงความสิ้นหวังที่ถูกกดขี่อย่างแท้จริงค่ะ เมื่อผู้เสียหายหลายรายรวมตัวกันร้องเรียนไปยังหน่วยงานรัฐ การสืบสวนก็เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ป.ป.ช. และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องวางแผนจับกุม โดยให้ผู้เสียหายนำเงินที่ถูกเรียกร้องไปส่งมอบตามคำสั่ง ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็วางกำลังซุ่มรอในพื้นที่ และทันทีที่มีการส่งมอบเงินในห้องทำงานของนายกเทศมนตรี เจ้าหน้าที่ก็เข้าควบคุมตัวทันทีค่ะ ภาพการจับกุมพร้อมของกลางเป็นเงินสด ถือเป็นหลักฐานที่ชัดเจนจนยากจะปฏิเสธ ความร้ายแรงของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินเพียงอย่างเดียว แต่คือพฤติกรรมของการใช้อำนาจโดยมิชอบ ที่ไม่ต่างอะไรกับอิทธิพลมาเฟียในท้องถิ่นค่ะ นายมานะถูกเปรียบเทียบว่าเหมือนเจ้าพ่อ ที่ใช้เก้าอี้ทางการเมืองเป็นเครื่องมือกอบโกยผลประโยชน์ โดยไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชน และนี่ยิ่งทำให้คำว่านักการเมืองท้องถิ่น กลายเป็นภาพลบในสายตาของสังคมมากขึ้นไปอีก นอกจากนายมานะแล้ว ยังมีนายวินัยหารโคตรถูกออกหมายจับในฐานะผู้สนับสนุนการกระทำทุจริตครั้งนี้ด้วยค่ะ คดีนี้จึงไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว แต่สะท้อนถึงโครงข่ายที่อาจมีการจัดการอย่างเป็นระบบ เพื่อหาผลประโยชน์ร่วมกัน ประชาชนในพื้นที่เองก็เริ่มตั้งคำถามว่า มีใครอีกบ้างที่อยู่เบื้องหลัง หรือรับส่วนแบ่งจากการกระทำที่น่าละอายเช่นนี้ สิ่งที่ทำให้สังคมเดือดดาลยิ่งขึ้น คือการที่ผู้ต้องหาพยายามปฏิเสธข้อกล่าวหา ทั้งที่ถูกจับพร้อมเงินของกลาง และมีพยานบุคคลจำนวนมาก สิ่งนี้ทำให้ชาวบ้านหลายคนมองว่า นี่คือการหน้าด้านในระดับสูงสุด เพราะแทนที่จะสำนึกผิดและยอมรับ กลับเลือกที่จะยืนยันไม่รับผิด ซึ่งแน่นอนว่าคงต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ตัดสิน แต่ศรัทธาที่เคยมีต่อผู้นำท้องถิ่นรายนี้ ได้พังทลายลงแล้วอย่างสิ้นเชิงค่ะ กรณีนี้ยังสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบการเมืองท้องถิ่นไทย ที่ยังเปิดช่องให้เกิดการทุจริต และการใช้อำนาจโดยมิชอบได้ง่าย การที่ลูกจ้างเหมาหลายสิบคนตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน แสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้ถืออำนาจกับประชาชนรากหญ้า และยิ่งตอกย้ำว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีมาตรการเข้มงวดมากกว่านี้ ทั้งในแง่การตรวจสอบและการป้องกัน ในแง่ของสังคมออนไลน์ ข่าวการจับกุมนายกเทศมนตรีครั้งนี้ กลายเป็นกระแสไฟลามทุ่งค่ะ หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า นี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของนักการเมืองบางกลุ่ม ที่ทำตัวเป็นมาเฟีย ใช้อำนาจกดหัวคนจนเพื่อป้อนผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง บางคนถึงกับเรียกร้องให้มีการล้างระบบท้องถิ่น เพื่อดึงเอาคนดี คนซื่อสัตย์เข้ามาทำงานแทน เพราะหากยังปล่อยไว้ การทุจริตในระดับเล็กๆ จะสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติ การจับกุมครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการปิดคดีคนคนหนึ่ง แต่คือการเปิดโปงความจริงที่สังคมต้องเผชิญ ว่าการทุจริตไม่ได้อยู่แค่บนเวทีการเมืองระดับประเทศ แต่ยังซ่อนอยู่ในทุกพื้นที่ แม้กระทั่งเทศบาลเล็กๆ ก็ยังกลายเป็นแหล่งทำมาหากินของคนที่เห็นแก่ตัว สิ่งที่ประชาชนหวังที่สุดตอนนี้คือ กระบวนการยุติธรรมจะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด ไม่ปล่อยให้ผู้มีอิทธิพลสามารถหลุดรอดไปได้อีกต่อไป และหวังว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนให้หน่วยงานรัฐจริงจัง กับการป้องกันและปราบปรามคอร์รัปชันทุกรูปแบบ เพื่อคืนศรัทธาให้กับสังคมไทยอย่างแท้จริง